เสือ เป็นอะไรอ่ะ ฮะ ทำไมทำหน้าตาแบบนั้นอ่ะ
แบบไหนนะพ่อฮะก็แบบนี้แหละก็เป็นแบบนี้ไงทำไมอ่ะ
มันตลกมากเลยนะ หน้าตามันตอนเนี้ย รู้ไหม จะนวดก็นวดให้มันดีๆหน่อย ตั้งใจนวดหน่อยดิ โอ้โห เหมือนคนขี้เกียจเลยอ่ะ ดูดิมันทำ
ไม่รู้มันเป็นอะไรพ่อวันเนี้ยเหมือนไม่มีเรี่ยวมีแรงเลยอะร่างกายอะ เหมือนจะกินอะไรสักอย่างเนี่ย
จะกินอะไรอีกฮะ เพิ่งกินไปเมื่อกี้เองอ่ะ ฮะ
โธ่พ่อจะมาลูบอะไรขนาดเนี้ยมันจะกระจีพอได้แล้วรำคาญแล้วเนี่ย ไม่นวดให้แล้วนะ
เออไม่ยุ่งก็ได้อ่ะ เร็วๆนวดดิ เร็วๆเอาคิดอะไรอีกอ่ะ
หมดแรงแล้วพ่อไม่รู้เป็นอะไรอ่ะวันเนี้ย
อยู่นิ่งๆนะจะถ่ายรูปให้ 1 2 3ดีมากดีมาก
เสร็จยังพ่อฮะ ทำไมมันนานจังอ่ะ เร็วๆหน่อย ไม่รอแล้วนะเนี่ยไปก่อน
โอ้จะรีบไปไหนเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ย จะถ่ายคลิปด้วยไงถ่ายวิดีโอด้วย อุตส่าห์แต่งตัวตั้งนานเนี่ย
โธ่พ่อจะถ่ายก็ถ่ายให้มันเร็วๆหน่อยสิ อึดอัดนะเนี่ยแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ แว่นตาอะไรก็มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยมืดตื้อๆเลยเนี่ย
ทนเอาหน่อยสิ อยากหล่อก็ต้องทนหน่อยลูกทนเอานะ โอ้โหลูกใครวะเนี่ยโคตรหล่อเลยวะ
จริงเหรอพ่อเสือหล่อจริงเหรอ ฮะ จริงๆใช่ไหมไม่ได้โกหกนะ
หล่อสิลูกในซอยเนี่ยไม่มีใครหล่อเท่าเสืออีกแล้วจะไปไหนอ่ะเร็วๆ
ไม่พ่อมันนานเกินแล้วนะเนี่ยโอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยไม่เสร็จสักทีเลยนะ
ใกล้แล้วถ่ายวิดีโอเสร็จแล้ว ขอภาพนิ่งอีกหน่อยเร็วๆนิ่งๆนะ1 2 3อ้าวจะโดดทำไมเนี่ยบอกว่าอยู่นิ่งๆนี่ไงเจอตัวแล้วเนี่ย มาเลยมาสาสางหน่อย มันกัดสายไฟทำไมฮะ
ใครกัดพ่อไม่ได้กัดนะมีหลักฐานอะไรหรือเปล่า
ยังอีกยังอีกปากแข็งอีกไม่ยอมรับเลยนะมันจะมีใครอ่ะกัดน่ะถ้าไม่ใช่มันน่ะ
อย่ามาพูดลอยๆนะพ่อนะอย่ามากล่าวหากันนะไม่มีหลักฐานนะพูดมั่วๆไม่ได้นะพ่อนะ
ไม่ต้องมาปากแข็งเลยมันจะมีใครล่ะมันก็มีมันตัวเดียวอยู่เนี่ยฮะไม่มีตัวอื่นเลย มีแต่มันนี่แหละตัวเดียวเนี่ย มองหน้าอีกพูดอ่ะ หันซ้ายหันขวาอีก ทำเป็นมึน
หนูนนมันกัดหนูมันกัดไม่เป็นหรือไงมาโทษแต่แมวแต่แมวอยู่นี่แหละ
ปากแข็งจริงนะไม่ยอมรับยังโทษคนนั้นคนนี้อีกนะเสือนะนิสัยไม่ดีเลยนะ ที่บ้านไม่มีหนูอย่ามาพูดมั่ว
พ่อจะรู้อะไรพ่อไม่ได้อยู่บ้านทั้งวันไงพ่อไปทำงานน่ะไม่รู้หรอก
ถ้าไม่ยอมรับอย่าให้เห็นอีกนะถ้าเห็นนี่โดนเลยนะ
เห็นแล้วจะทำไมล่ะพ่อฮะจะทำอะไรล่ะ
เดี๋ยวมันก็รู้ไม่ทำอะไรหรอก จะเอามันไปอยู่กับหลวงตาสักเดือนสองเดือนน่ะ
ไม่ไปหรอกพ่อถ้าไปก็ต้องไปด้วยกันไปอยู่นู่นด้วยกันเลยไหมไปไหมวัดน่ะชอบจังนะพ่อนะ
เรื่องอะไรพ่อจะไปให้มันไปคนเดียวนั่นแหละใครบอกมันดื้อมันชอบกัดสายไฟมันไปกัดที่วัดนน ให้หลวงตาจัดการมันเลย